เอามาหาประตูเรื่อยไรก็พยายามให้มันได้คือแนวประตูได้จะไปนั่ง
เออเอาแนวเอาแนวประตูเลย
พากันยิ้มอยู่ได้บ่ได้เลย
เออทางนั้นค่ะเขาก็บ่ได้บ่ได้ประมาทดอกลูกพ่อเฒ่าเจ้านั่นปัวแล้ว
ต้องเอา แบบ เออ เอา
มา
ปัวแล้ว
ลอยๆขึ้นมา
บ่ทีมงาน มาบ่ทีมงานเลยเนาะมาบ่ทีมงาน
YouTube นี่ก็เอาทีมงานนี่ก็
ปัวแล้ววัฒนา
เอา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 ถ่ายทำดีๆ
สบายดีสบายดี อืม
อ่าอ่าให้
อ้าว
มีชื่อมีเสียงเพิ่น
เมือง
เนาะ
เออคนมาเยี่ยมมายาม
ปทุมพร
รวมชุมพร
อ่าบ้านนาคำบ้านนาคำนุน
อืม
เออ
คำนน
อืม
ช่องไหนนี่
บ่าวลาวพาเพลิน
เออบ่เราว่าเพิ่นเบิ่งอยู่ เออ เบิ่งอยู่บ่เราว่าเพิ่นกับอันนั้นอันนั้น
เออ ตู้จาน สบายดีเด้อกินข้าวแล้ว
เออสบายดีโทรมา
เอาเอา
นั่งแหล้วนั่งอยู่ในเช้าจังบ่ทันได้กินข้าวข้าวหั่นน่ะ
มาหลายคนเลยเนาะอ้าขอบ
อ่า
หิวข้าวอยู่จับมาจับมา
อ่า
ซื้อมาน้อยแท้เข่ากันดิ
เข้ามาแจก
อ่า
เข้ามาแจก
เอ้าบ่ฮู้ว่าอยู่
มันพอกันกินดินี่
ขอบใจหลายๆ
บ่ฮู้ว่าอยู่อยู่กันหลายคน
ว่าย
อ่ายับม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 าเอา
นี่
ขอบคุณ
กันเออ
อ่าเอาเป็นชุกยันว่าตู้จานบ่กินดิบ
บอ
ว้าย
กินดิบอยู่บ่
อัน กินดุดิบก็ได้ กินชุบก็ได้
อาจารย์บ่กินดิบก็ได้
ลงเห็นนี่ลงกิโลนี่นะ
รถไปรถเวียงจันทน์แต่ว่าคนคนอยู่บ้านดงเห็นนี่
อืม
อ่า
กิโล
โอ้
อืม
คุยเวียกกันล้มเวียกกันแล้วเหรอบ่นี่
แล้วแล้วแล้ว
เรียบร้อย
โอ
แล้วมาแล้ว
ยังเรียบร้อย
้
จะหยินอย่างเดียว
เลย
แต่ว่ายัง
มีแต่เย็นอย่างเดียวเดี๋ยวนี้เมาเลยเดี๋ยวนี้
ว่าซั่นเฮาสิได้หยุดก่อนเนาะให้เพิ่นล้มกันก่อนถ้าว่าเพิ่น
บ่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 
ยินให้ลูกให้หลานเนี่ย
ยังบ่ล้มกันแล้ว
เออเรียนนี่ผู้ใดยังผู้ใดก็
ยินให้ลูกให้หลานวะ
เอาเจ้าบุกินเจ้ายินเอา
เย็นให้ลูกให้หลาน
เออผู้บ่กินแล้วยิน
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังลูกหลานบ่เอา
ผู้บุกินแล้วยินเอา
เออ
เออลูกหลานบ่เอาแล้วก็แล้ว
เออ
เออ
เออพ่อชัวบ่เอาก็จะพูดเอาแล้วนะ
อายินพอเป็นหอม
เอาแล้วเอาได้ก็เอา
เย็นเย็น
หอม
ดีนะ
จะว่าบ่เอาก็อย่าจักน้อย
ปากหอมคอไปแล้วชุยินหลายแล้วบ่
เอา
เอาได้อบาทนี่
อ่าดูนี่ได้เสียว
เออน้อยๆน้อยๆ
เอาได้อบาทเอาเลยนะเอาไปซองแก้วโพ
ครับ
เพิ่นเอา
แห้งเลย
อ๋
ซองจอก
โอ้สามสี่จอกแล้วนี่
อ
แม่น
นี่มานี่มานี่
พวกมาใหม่นี่จัด
เออแล้ว
มีแต่ผู้มาใหม่
ให้รอด
เอาแล้วเอาแล้วเอาก่อนแล้วนี่นะสองแล้ว
เขาจะได้
อ๋อ
สองสามจอกได้นะ
เออจัดให้จักน้อย พอฉุบไปเย็นหลาย
เอาเอาเอาแล้วก็เอาอีกเนาะ
พอหอมปากหอมคอเออได้แล้วสำนั้นน่ะพ่อ
แต่แต่เจ้ามีลูกผู้หนึ่งแล้วก็ยังยังเอาอีกสองกันดิ
เอาหน่อยนึง ดีมีแห้งเนาะเอออยู่ดีไปแห้งเด้อ
เอาเพิ่มกัน
พอน่ะบ่ได้กินหากอาจารย์
จังสั้น
เออ
พอเย็นแล้วสิเย็นให้
นะบ่ จักน้อย พอหอมปากหอมคอ
เออ ธรรมดาแล้ว
เออพ่อบ่ไล่ตาว่าซั่นซะ
อันนี้ยังไงคันพอจานเอาเมียขึ้นมานี่มีอาการในเด้อเมื่อใดเอาขึ้นมาแหละ
แม่นแม่น
โอ้แฮงแฮงจัดหนัก
แม่นแม่น
ให้มาตั้งแต่ชั่วโมงว่ามื้ออื่นนี่สิผูกแขนแล้วให้
กว่านี้
เอาอีกเนาะ
มาแต่กลางคืนโลด
เมื่อใดนี่สิมาแค่มันว่า
มือกองเนาะเอาอีกหน่อยนึง
เมื่อมาแล้วค่อยสิโทรบอกดอก
ไวนั่น โอ้ยสิว่าโดนหลายได้
เอาค่อยไปวิทย์คลำชาม
ไปก่อนเลยวะ
อืม
ขึ้นค่อยก็มาแล้วมือที่ชามค่อย
กลับก่อนเลย
โอ้สามคืนเออ
มาแล้วนี่
แน่เอา
สามคืนแล้วสิ
เด้อค่อยไปบะแรงนี่นับแต่บะแรง
จะเอาช้าเจ้าผู้เอาแล้ว
เออสิมา
นี่ไป
กินบ่ได้
ห่วม
ฮอดชามมือ
อันนี้ฮะ
เออ
ค่อยมา
อืม
หา
เจ้า
กระเพาะ
ต่างเรื่องต่างหักต่างแพง
ผู้ได้เอาแล้วเอาเช้ากระเทิน
เออเออจ้าถูกแล้วเออไอ้น้องก็ดีบ่ให้ป้าให้ทิมกันเด้อ
มาเรื่องหักต่างแพงเออ คือกันคือกัน
โทรหาเนาะ
คือกันเออ
ค่อยเอาเมียค่อยมาแล้วค่อยสิมาผูกแขนเมียบ่แม่นกินดองได้ผูกแขนได้นี่ได
เออแค่นั้นก็ยาต้มเก็ดบ่รู้ว่าแกงหน่อไม้ก็ยังดีใจอยู่
เออคือผูก ผูกแขนมา มาฮอดแล้วแต่ว่าค่อยสิเข้านี่แหละฮะแต่ว่าเรื่องหยังก็
โอ้
ขออนุญาตบาดคำเด้อถ้ามันบ่จุบบ่พอนะหักสิมี
เออธรรมดาโอ้ยธรรมดา
ยังได้ฮอดเก้าน้ำบ่อยู่
ชัดชี
เลยเนาะ
บาทนี่
ชัดชีขาบ่แล้วล้มลงนั่นมื้อนั้นนั่นบัดมื้อแต่งต่างหากได้ อันนี้มามาผูกแขนเอาเมีย
ตู้ก้อนแปดน้ำนี่ บ่าวลาวยังได้เก้าน้ำอยู่ได้กินของดีตัวนี้ไปเลยนี่
เมียมาฮอดเฮือนจังจันแล้วผูกแขนเอานะ
เหนือเนาะ
เพราะว่าอีกสัก
นี่
สองสามมื้อสิกลับเวียงจันทน์น่ะนะ
เออ เออเออ
แต่ว่าไวกว่าหันก็ก็ดีพอได้มาร่วมมา
เออเออเออ
กันกลับก่อน
ฮักมาแพง
จ้าถูกแล้วก็ดี
แล้วก็
เออ
บ่ได้มา
ค่อยกาคนดงกิโลนี่ก็มีผู้หนึ่งอยู่เวียงจันทน์นี่เท่านี่โทรใช้มันเล่าหักจักเราเฮ็ดหยังแต่เก่าสบายได้เท่านี้โทรใช้สบายแท้ๆ
เอามา เอามาเก้านาที
ชื่อหยัง
มาฮอดตอนนั้น
ค่อยบ่ได้ถามชื่อเรา
วางเช้านาที จะนอนก็กลับแล้ว
อ๋อ
เราหักขึ้นไปอยู่เวียงจันทน์ได้ 40 ปีแล้ว
หาดูกลางโมง
อืม
นี่เด้นี่นี่นี่แล้วโทรกลับหาข่อยหักแต่ว่าข่อยบ่ได้รับละเบอร์เรานี่
เจ้าเคลียร์กับ ผู้นั้นในทางผู้ชายบ่
เคลียร์ยัง
จักแล้ว
โอ้เจ้าญาติผู้สาว
นี่เด้เราใช้ชี้ตาย นี่เด้
ฮะ
เจ้าญาติผู้สาวแล้ว
โอ้โห
บ้าติ
ฟังนี่บ่เฮิงดอกนี่มันติดเลยคราวเดียวนั่นเราตัวนี้ว่าสิว่านี่คนดงกิโลเลยนะว่านี่คือเจ้าเจ้าว่าเจ้าอยู่เวียงจันทน์เราก็อยู่เวียงจันทน์นี่
มีผู้ใหญ่มาหาเพิ่นเนาะพี่น้อง
ฮัลโหล
อืมทางตู้ก่อน
ฮัลโหล
ธรรมดาเลยตู้ก่อน
นั่นเด็ก
เออสบายดี
มีคนเที่ยว
นี่นี่
เออมีข่าวดีบ่นี่มีข่าวดี
เออ ได้ข่าวดีแล้วดินี่หันที่ว่าน้ำเจ้านี่ดีนี่มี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 คนบ้านเจ้านะมาลินน้ำข่อยดินี่นะบ้านโดกิโลนี่
เออเล่าเล่าสื่อวันนั้นไหน
เออเว่าน้ำลาวเด้อ
ซื้อ
ใช้ผู้ใดโดกิโลแท้ผู้นั้นบ่เอาเอาเว้าน้ำลาว
แม่นเบิดแหละ
เอาเว้าโลด
มีผู้ใหญ่มาหาเพิ่นเนาะพี่น้อง
ขอโทษเป็นเคย
สบายดีสบายดี
เจ้า สบายดี
ลงกิโล
เจ้าอยู่บ้านกิโลบ่
โดยเขาเป็นเคยดงกิโล
โอ้เป็นเคยมาแต่ไสนี่
มาจากบ้านทองกิโลแหละ
เออมาแต่ดงกิโลนั่นแหละ
บ่ตะกี้เจ้าอยู่บ้านไหนก่อนสิมาเป็นเคยนี่
ดงเห็นดงเห็น
ลงเห็นตรงกิโล
โดเฮงเบิ่งกิโลไกลบ่
อยู่ดงเห็นนี่แหละ
เดี๋ยวเว้าแห้งๆน่ะ
โอ้อยู่ตรงเห็น
โดย
เออเอาเอาเอาลูกไผเอาหลานไผเจ้า
หลานพ่อเฒ่าอันนั้นพ่อเฒ่าพัด ลูกพ่อเฒ่าพัด
คิดว่าพ่อจานบ่อยู่มื้อนี้เนาะ
ฮัลโหล
ลูกแมนแมน
ฮัลโหล
แม่เฒ่าเว่
พากันมาแต่โดนเติบแล้วได้นี่เนาะ
เรา
โดนเติมมาได้
แม่น
ยังอยู่
บ
ฮัลโหล
สิเมาเหล้าย้อนแล้วเนาะ
่เสียแล้วแม่
เออ
แม่เฒ่าก็เสียแล้ว
จะจะไม่โทรจะจะไม่สิโทรกลับเด้อมันคนหลาย
เออ
เออเออโทรโทรกลับ
เจ้าซื้อวันนั้นได้ฮะ
แม่เฒ่าเว่
เอาเนาะ
โอ้เพิ่นเสียแล้วเนาะ
แมน
เออคอยสิเว่าให้ฟังอัน
อืม
คนเฒ่า
ไปทางไหนบ้าน
ซื้อดินให้คอยนี่แล้ว
แม่น
เออผู้เฒ่าเจ้านะ
ก็อยากเข้าแห้ง
โดย
เออคอยเขาออกจาก
เออแล้วสิเอาข้าวมากินบ่
ปีแล้วมันบ่มีพี่น้องอะมัน
ขอเอาน้ำใหม่
ออกมาสาม ออกมาสามสี่สิบปีแล้ววันนี้จากบ้านสาม
อันนี้
โอ้
เออ
สี่สิบ
เราเอา
เรา
ปีแล้ว
น้ำเย็นมาให้กิน
เราไปอยู่ที่เวียงสี่สิบปีเลย
โอ้สุริวงศ์นี่บ่
อืม
เออสุริวงศ์มาละอันนั้นน่ะเสาเกิงมันเด้
แมนแมนเฮือนเขาพ่อเฒ่าเพียกนี่เนาะ
เออฮู้ฮู้เล็กน้อยไปฮู้ ฮู้อยู่สุริวงศ์นะ
เออเจ้า
เออเขาไม่เฒ่าโทนี่
เออเพิ่นเป็นเคย
โดยโดย
เออเคยของพระเจ้าจันควันน่ะนะเอาจันควันน่ะนะ
แมนแมนพ่อเฒ่ามันก็เสียแล้วเอาอยู่ใกล้ๆกันนี่แล้วเนี่ย
อืมฮู้ว่าแล้วไอ้พวกนี้ผู้ใหญ่พวกผู้เฒ่าพวกนี้ฮู้จักเบิดแหละไปฮู้จักเบิดแหละ
อันนั้นน่ะพวกนั้นเรายังอยู่หันบ่อันนั้นน่ะ อันน่ะเมียอีตาเสงหั่นเรายังอยู่หั่นบ่
แม่นยังอยู่คือเก่า
น่าสนชื่อ เดือนห้าเพิ่นจังสิมายาม
บ่ยังอยู่
โอ้
ยังคาเวียก
รู้จักกันหมดเด้นี่เนาะบ้านเดียว
อืม
ถามสบายดีเพิ่นน่ะเด้อ
โดยโดยชื่อว่าแน่นอโทษเด้อ
อยู่ใกล้ๆ
คนเบิ่งไวได้ตุกก่อน
ชื่อจังหั่นชื่อ
โทษเด้อชื่อว่าได้ก็
ชื่อข่อยว่าจุลมณี
จุลมณี
เออถามบางสุรวงศ์ลงดอกจุลมณี
โดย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 
เจ้าเจ้าชื่อว่าอะไรก็
คนอยากได้เบอร์นี้
ชื่อบุญข่อยหัน
ผมฝากเงินมาค่อยบอกให้
เอามาถ่ายเลยบ่ได้ได้อาลานมันเราเอาเงินนั้น FC บ่ได้
บ่ข่อยไปเอาเมียอยู่หั่น
มีเบอร์
บ่ได้สอน
เรียนในหันเขาล่อท่าคอยอยู่
ซื้อขายธรรมดานี่แหละ
เจ้าไปนี่กับทินอ๋องว่าเบาอันนั้นนั่น
โอ้พออยู่พอกินอยู่ได้
จักสิเว้าเพียงเบิดคืนมื้ออื่นเนี่ย
ม่วนอยู่
เบิดคืนเบิดมื้อสามมื้อสามคืน
แม่น
ตลอดอยู่หั่นน่ะ
แม่น
โชคดี
เออ
อยู่ไสน่ะ
โดยโดยโดย
ฮะ
อยู่ไสปะเฒ่า
อยู่ชาละวันพุ่นแหละ
โอ้ติโถไก่แท้ๆบัดนี้เนาะ
โดยโดย
พ่อเฒ่าสิลงพุ่นบ่
ลงพุ่นแล้วมื้ออื่น
เออ โดยโดยมาจ้ามพระเฒ่า
สามมื้อว่าจะขึ้นมา
ชามมื้อวิทย์คลำเขาพุ่นแหล้ว
หากมา
ปาดโต
ยงว่าแล้วจะมาหายาดีหาเครื่อง
สิลงไปแต่งเอาอหลีบัดนี้
ฮะ
ดีแล้วนะเพิ่น
สิลงไปแต่งเอาอหลี
โยลงไปแล้วชิลงไปลิ้นเห็นว่าไปลิ้นกินนี่เบิด10ล้าน
เออโอ้บอกว่าคนเราช่วงชิปปลายก็มี
อ่าบัดนี้นั้น
โอ้เนาะ
บัดบัญชีได้นะบ่ฮอด10ล้านนั่น
เจ้า
เว้ากันแล้วนะ
เจ้าไปรอบนี้นะต้องได้นะ
โอเคอะโชค
เออได้แท้
ต้องได้ไปรอบ
ใช้ว่าอยู่ไป
โชค
ให้
ก็มันนี่
ดีโชค
ได้กลับมาเด้อตุจานเด้อ
คนเฮาอยู่หั่นมันก็มีแล้วรับประกันได้หั้นนะ
โอ้
อ่าจังซั่นดอกพอสิว่านั่นน่ะอ่า
บ่ได้ผู้หนึ่งกับผู้หนึ่งจะไปรอบนี้นะ
เออ มันมันมีหลายเด้เขารับประกันได้ผู้
แม่นมีสำรองมาเลยเด้ผู้หนึ่ง
ลูกหลานก็สิมาถ้าผูกแขนยินดีนำอยู่
บนบนไปน่ะ เออเออบ่เจ้าหั่นแต่บ่ได้ไปน่ะก็ต้อนรับ
ให้ได้กลับมาได้
เมื่อใดค่อยขึ้นมาแล้วค่อยโทรบอกดอก
เลย
มาโลดมาต้อนรับข้อยอยู่นี่นั่นบ่แม่นว่านั่นดอก
เลย
ก็มาเลยเนาะไผสิพลาด
อืม
โอ้มีแต่มีแต่สาวหนุ่มเบิดแต่ว่ามีผู้
เนาะพลาดบ่ได้แล้วงาน
นี่
หนุ่มหนูแน่นไว้อยู่ดอกขี่รถจักรก็
อืม
เออ ให้เขาแล้วข่อยบ่ถือรถ
เออมีแต่พวกนั้น
ไผไผสิไปนำ
ข่อยเนาะ
อ่า
ข่อยสิไปปะแม่นในตลาดนี่ภาคแม่นอยู่คิวนี่ล่ะข่อยไปโลดมื้ออื่นนี่
นะเฮาบ่ สิมีผู้หนึ่งหรอกชิดเอกของเพิ่นน่ะสิไปนำ
อืม
เออสิเองเพิ่นไปนำเนาะ
เออ
ลูกชายเพิ่นเนาะ
ลูกชายบ่ ไปกับเพิ่นตลอดเนาะ
เออมันบ่ได้ปะดอกลูกชายน่ะพาบ่ได้ปะแล้วก็
อยาก อยากไปอยู่อันนี้ก็คันบ่ยากก็อยากไปนำอยู่
อืม
ไกลเนาะแต่เรายากแน่
เออ มันไกลไรก็ถ่าอยู่นี้ มาอยู่
แม่น
บ่พร
ใกล้ๆยังมีโอกาสอยู่
ไปนำมื้ออื่นน่ะชามกับลูกผู้นี้อีก
อ่าบ่พอสตูดิโอหั่นบ่
อืม
บ่พอสตูดิโอ
เจ้าก็สิไปนำบ่
ลง YouTube ลงเพจนั่นคือว่าโอ้ยไปบ่ทันแล้วกลับคืนแล้วน้ำหลายว่าซั่นมันว่า
เออ เออ
น้ำหลายไปบ่ฮอดแล้วกลับแล้วว่าซั่น
อืม
เออเอารถไปบ่ได้ว่าซั่นเด้ได้ยินมันว่าอยู่ลง YouTube เบิ่งอยู่เห็นอยู่
ใช้ว่าจะไปปากชั้นบ่เฒ่ายกเลิกบ่
ว่าสิไปจับปากคันแล้วผู้ชาวโทรมาเช้านี่ว่า
บ่ยอมรับ
บ่บ่แม่นมันมันอ้ายมันให้เอามือ11พุ่นจะให้ขึ้นไปเฮาบัดมันช้าเว
ใจฮ้อน
ช้าเวลาเฮา
เฮาจะได้ไวเนาะ
เออเฮาไปไหมเฮาสิวนไปจัง
รอสำนั้น
รอบ่ไหลเลย
เฮาบอกว่าคันว่าวิทย์มื้อนี้เราบ่ไปเด้อบ่ไปก็บ่ไปฉันเลยมาว่ามื้อ11คันผู้เช้าสิมาบ่มาหาข่อยเออตอนแรกได้ได้คำตอบว่ามันจะมันอยู่คนละบ่อนกับน้องมันนะหมออ้ายมันน่ะแล้วสิมาถามน้องแล้วว่ามื้อ11มาแล้วก็เฮาบ่ไปปากเสบืนนี่อืมไปชาละวันนี่บ่ไป
ยังรอ
ทาอีนี่บัดนี้
ยังรอคำตอบอยู่เนาะ
เออมันยังบ่ได้คำตอบอยู่นี่ก็ยังหลาย
เอามาหาประตูเรื่อยไรก็พยายามให้มันได้คือแนวประตูได้จะไปนั่ง
เออเอาแนวเอาแนวประตูนี้
พากันยิ้มอยู่ได้บ่ได้เลย
เออทางนั้นเขาเขาก็บ่ได้
ต้องเอา แบบ
บ่ได้ประมาทดอกลูกหลานนี่ก็
เออ
บ่โหดคือ
ประตูได้
ดีได้
ลาวใดบ่โหด
ได้อยู่
บ่ได้เนาะ
คือเนาะ
เขาก็ดี
เออ
คือนี่แหล้วมาก็ดี
สิมาจะชมซอยประตูบ่ให้ประตูชมเชยตัวเองบ่ได้เลย
อือ
เออต้องมีผู้คอต่อแขนไหนแมันบ่
บ่ตูบ่ทานดอกเขาก็ดี
อืม
อ่า
เพิ่นว่าผู้นี้ผู้ที่เพิ่นไปเอาผู้สุดท้ายเพิ่นว่า
นั่นน่ะ เออ
เพิ่นเว้านั่นเด้
เว้าแน่นั่นแหละ
ว่าผู้สุดท้ายได้เพิ่นว่า
ตะกี้ว่าสิเอาผู้เมือแหละชุดท้าย มันบ่เป็นชุดท้าย มันเป็นกลางช้ำ
มันเป็นกรรมซ้ำตัว
ของเมื่อปะเนาะ
เออว่าเขามาป้าบ่เป็นเฮาไล่หานผ่านนี่เนาะหากอิง
ผู้ที่ 14สุดท้ายเลยเพิ่นว่า
พี่ลึกเนาะ
แต่อิงตามเขาเฮาก็ดี เออคันว่าเฮาผิดเขา ยังใครได้เขาผิดเฮาแล้วเฮาก็บ่
คือว่าคันว่าเอาผู้ที่10ที่14นี่ประมาณ40ลูกนี่เนาะไหล 40 คนเนาะ
อันอันนี้ช่องไหนตัวนี้
เออ
พอน้องแฟนน้อย
เออของน้องแค่น้อยอันนั้น
เบาลิข่อย
เออเออวอลลี่อันนั้นได้สนะ
เบาแอน
โอแอนเออบ้านเดียวกันเบิดบ่คนละบ้าน
คนคนละว่า
คนละบ้านเราใกล้กัน
สบายดีทุกคน
อ้าวสบายดี
เออสบายดี
โอ้โห
ว้าวในนอนี่คือว่า
สี่คนสี่บาท อะไร
อันนี้
คนละแบบ
บ่าวอันนี้บ่าวอันนี้นั่นเฮ็ดให้อันคนเพิ่นบ่แข็งในบ่าวอันนี้ฮะมีแต่ว่าลูกตัว
แน่
พี่ช้างอันนี้
นี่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 พี่น้องนี่
ขนาดอยู่วัดยังงันแบบว่าเปลี่ยนอันผ้าสบงมาเลยนี่
ว้าว
โอ้ยอยู่วัดยังถอดผ้าสบงมา
ความแฮงกล้าได้ความความแฮงกล้าได้เนี่ยฮะ
พี่ลึกอีหลีเนาะเจ้านี่เนาะ
อยู่พระเจ้าสมัยเบื้องต้นพุ่นนี่ฮะ
พี่ลึกขนาดได้
ปาดโธ่
บ่แม่นว่าในอื่นนะนี่ฮะ
ว่าใดว่าใด
ได้ข้าวยัง
อืม
ห่อเหินห่อเหินเดินอากาศอยู่เทิงป่าไม้พุ่น
โพสต์ผ่าสบงมาแล้ว
อืม
เมื่อวานนี่
ซิกคัก
นี่นี่
ข่อยนี่บ่ธรรมดาได้เมื่อวานนี่นะ
คอยคอยถ่ายรูปเมียคอยเมียเห็นบ่ได้ขุดจิหล่อเขาดูมันได้ได้ไปขุดจิหล่อเนี่ย
เละ
เนาะ
แล้ว
เมียเจ้าบ่น่ะ
ได้ไดฮะ
เมียเจ้าคนคนนั้นน่ะบ่
เอาคน
กินแน่
เมื่อแล้วนี่
อ๋อ
ผมรู้นี่มันไปขุดได้ชวน
กินแน่
สมพอจะกินฮอดบ่แล้วบ่
คนเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยาแล้ว
กินผู้เดียวเลยนะ
เออจะพ่อเลยคนนะ
ไอ้กินก่อนน้องๆจะกิน
พ่อน้ำสวนเนาะ
ให้อายกินก่อนพวกน้องๆจะกิน
คอยจนได้กิน
บ่ให้น้ำตาย่อยไปใส่
เอ อบ่ให้ก็บ่
โอ้ย
จนน้ำตาย่อยน้ำหลังว่ะ
บ่ได้แล้วนั่นนี่
ขึ้นแต่แท้ใด
YouTube ย่านกินขนม
หาอยู่หากินอยู่นำกันนี่
บาด
เบิ่งแน่ขนมก้อนเดียวปั่นกั้นกินได้พี่น้องเอ้ย
เออโอ ยเนาะ
กุ้มแรงกุ้มง่ายเลยได้นายนี่บ่เป็นธรรมดาได้
มึงแน่น่ะ เบิ่งแน่ปั่นกันกินขนมก้อนเดียวน้ำลายเหย
เออเป็นน้ำ
เอาหักแพง
ยืดบาดนี้
มาอยู่ป่าพุ่นบ
กันเนาะ
หักเพลงกูดอกกันนี่
่
เอา
บ่แต่ว่าคนคนเขาเคยเฮ็ดหา
เอาไปแล้ว
คนบ่รอคน
แนวนี้ได
เออ
คันว่าหา
คนบ่รอเด้นี่
คนบ่รอยาได้พอรวยอยู่
หน่อไม้บ่หาขุดบ่ฉันโอ้ย
นั่งลงได้ไหม มาได้ใช้ตกลงเอามันนี่นะ
เอาลูกเด้อ
เอากูว่าอยู่มาแต่สวรรค์
ไปเข้าวเดียวนี่เครื่องของมาแล้ว
ไปยัง
นี่นี่
จิหล่อนะก็จองป้อไอ้นี่มึงดู
ก็ยังว่าอยู่มาแต่สวรรค์สวรรค์ยัง
ว่าบ่พาพยายามนี่บ่จังได
ยังว่าตัวอยู่จัก
ฮะ
บ่พาพยายามนี่บ่
บ้านซอกบ่
เอามันเมื่อแล้วพยายามมันพยายามนี่แล้วมันเมื่อเนี่ย
สวรรค์ ปากบ่อปากบ่อ
เออได้ว่าอยู่
โอ้ยก็ไป
มันปะ
แถวบ้านซอก
กินแกงสุปเฮ็ดสุปด่างก็ได้แต่ว่า
อืม จิหล่อเนาะแกหน่อไม้เนาะ
บ่ว่าสิไปฆ่าไก่มันกิน
อันนี้หมวกอันนี้บ่ได้เมื่อได้นี่หมวกลายๆนี่ฮะ
อืมเนอะว่า
อ่านยังป้าไว้อยู่
จะพอเลย
ถามอยู่
พอได้พอได้เบิ่งอยู่เนาะเบิ่งหมวกแล้วเนาะ
จะพอจังลำอยู่บ่เศร้างามอีหลี
หมวกชามหัวพุ่นนี่อันนี้ตอนมันบ่ได้อันอันนั้นนี่มันบ่ได้เฮ็ดหยังนี่นี่นี่มันเดือนนี่นี่
เออ
โอ้โหมันอะไรนี่ก็ดี
ลูกชายประตูมาแล้วหลังกู
ฮะ
ลูกชายจะมาหลังกูวะ
ตอนบ่าวลาวมาบ่
เดี๋ยวนี้ไหน
มาก่อนเด้อ
มีไผ
ฮะเมื่อแล้ว
เป็นไงเฮ้มาอีกแล้วนะครับ
มีแต่พวกเพิ่นสี่คน
เออมา
พ่อไปลูกอีกแล้ว
คิดว่าสิบ่มีไผเด้อมื้อนี้
มาแล้วของบอกวันว่าให้มาเดี๋ยวมื้ออื่น
ขอยไปก็เด้อว่ะ
คือมากันสวยแท้เนาะ
มื้ออื่นน่ะที่นัดกันนะแต่เช้านะมื้อนี่นะ
อื่นเพิ่นสิลงไป
โอ้มื้อสิไปแต่เช้าแต่เช้าเนาะเอ้าฉะนั้นเฮาก็ลากันลง
คิดว่าแล้วกันเบิด อ่ายังแบบเดียวกันอ่ะอาสูตรเดียวกัน
เออนั่น
เออ
อีกแล้ว
นั่นแหละคันว่ามี
เออเพราะว่าลูกหลานมันก็มาหลายเลยเพิ่นถ่ายทำเอาคักๆบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเออ
นะเออมีมีหยังก็ มาหากันเด้อ
จากยามใดสิได้อั่น
ได้แล้วบ่ของดีนำเพิ่น
ผู้สาวมาให้คนตู้
บ่ได้แหน่
หรือว่าเพิ่นให้ลองซื่อๆนะบ่
บ่ได้หยังเลยมาทาบทามนี่แหละ
บ่บ่ร้องก็บ่ได้ร้องมีแต่
เพิ่นบ่ให้ซ้ำ
ตัวใดกี่นี่
เออ
อันปันเอออยู่พุ่นได้นั่น
พี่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 
โอ
น่ะ
้
สามจอกแล้วนั่นน่ะ
เด้อๆ
ได้แต่ตัวนี้
แห้งเหรอเนาะ
อืม
ได้แต่น้ำพอ
เออสามจอกแล้วนั่น
ญาติกันญาติกันมาอีกจะหน่อยนี่
พอแห้งพอแห้ง
บ่แม่นเพิ่นปรุงลงหั่นแล้วบ่จ้างเมื่อนี่บ่
บ่บ่บ่ได้ปรุงเพิ่นว่า
พากันได้รับได้นอนบ่จ้างหั่นก็ได้
ธรรมดาตัวนี้ตัวของแท้อันให้บ่ได้เพิ่นยอมแล้ว
โอ้
เบิ่งดูนี่
แค่มันกินแล้วบ่มีผู้สาวอยู่นี่บ่
เออเอารูปเมีย
เจ้า
เบิ่งเมื่อกี้นี่นะเบิ่งดู
มาอ้างอีกแหละ
บ่ได้กินฮอดต้นสินมันเอิกก็ได้กินฮอดก็ได้กินฮอด
มันเอาในชานนี่ได้คนถ่ายเอาในชานนี่มันออกไปอาบ
โอ้
เด้อเห็นบ่
น้ำนี่ค่อยถ่ายเอานี่
เจ้าเจ้าถ่ายเองบ่ฮะ
เออ
ถ่ายเอาเองแล้ว
ฟาด
นะกินฮอดต้นสินมันเอิกเลยบ่ได้กินฮอดตัวอื่นเลย
งามมันเดียวถ่ายแล้วประตู
เออเพิ่นถ่ายเองเพิ่นเองรูปเด้อ
โอ้ยคักแล้วพ่อใหญ่
ให้ไปถ่ายให้ของเมียตัวเองเนาะ
เออกิน เออ
อืม
อันนี้ถ่าย
ก็ก็สิไปรับไปนอนหั่นน่ะ
เฮา
อันนี้อันนี้อันนี้ถ่ายกลางกลางเว้นเนาะ
กินฮอดตัวนั้น แมน
อ่า
โอเคนะพี่น้องวันนี้
คันย้ำ
ใช่
ใบ
เขาอยากถ่ายนั่นนึงก็ไปถ่ายกลางคืน
ก็คือ แมน
ลงไปถ่าย
ถ่ายรูปนั่น
แต่ว่าระวังเลยจะไปให้คนเห็นได้ตัวนั้นน่ะ
เป็นโตองได้ถ้าถ่ายกลางคืนใด
อ่าเดี๋ยว
บ่ได้
มัน
เรียกทาง
เป็นรูป
กำลังเห็นเวี
เพิ่น
ได้
ยกอยู่นะตายแล้ว
ใช่ใช่บ่กลางคืนกะ
อืมบ่
ใช่เอออย่าใช่เอากลางคืนนั่น
บ่าได้บ่าบ่าได้เก้าคืนสิคืนถ่ายเท่านึง
โอ
ไป
ไป
้
ไปเลยแหละลงไปเลยไปเลย
เองเลยเนาะ
ไปเสร็จลาพระจากแล้วไป
ไปเลยไปเลย
เออ
ได้
อยู่ดีไม่แห้งจ้าอ่าอ่าอ่า
ฉันน่ะอยู่ดีมีแฮง
โดยโดยอ่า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 ลำลากันพี่น้องเอ้ย
อยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีแฮงอ่า
เนาะ
เออ
อ่าฉันน่ะ
โอ้ยเอาล่ะเด้ออาจารย์เด้อ
โดยโดยเอาลำลากัน
โอ้ยฉันน่ะ
อาจจะได้กลับเบิดเด้อ
โดยโดยโดยเอาโอ้ยสบายดีสบายดี
โดย เดินทางตลอดปลอดภัยเด้อพอเด้อ
โดยโดยโดย
มีหยังก็โทรหากันข่าวหา
โดยโดยโดย
โดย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 เอา
กันเด้อ
โดยอยู่ดีไม่แห้ง
โชคดีโชคดี
ให้มานอยู่ดีมีแฮง
ขับรถดีๆเดินทางตลอดปลอดภัย
โดยโดยเดินทางตลอดปลอดภัย
มาก็บ่คักบ่แน่แล้วเนาะ
ครับคักแล้วคักแล้ว
แต่ว่าบ่คักได้ว่าพออาจารย์มันบ่มีครอบครัวอ่ะยังสิมีอยู่ดอกเด้อในใดก็ดี
ยังหาอยู่เนาะตู้ยังหาอยู่เนาะ
เออ
เออยังหาอยู่เนี่ยยังบ่บ่ทันครบหักสิบ่ให้ความเดือนนี้ดอกเออเดือนเดือนชิปนี่แม่นบ่ให้ความแล้ว
หาได้ก่อน เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มี
มันยังบ่จี้เอาไปใกล้แท้น่ะบ่ย้านบ่
มีอันนั้นอยู่ประตูบัดนี่
ฮะ
มีอันผู้สาวเพิ่นว่า
เอ้า
เพิ่นสิเอาอยู่บ่เนาะอัน
จี้นำแหน่
อยู่นี่นะ
คน
มันจะเป็นตรง
คนอยู่ไทยพี่เมื่ออยู่พุ่นว่าซั่นขะดองก็บ่ได้แพงดอก เงินหมื่นหนึ่งกับคำสิบบาท
คำชิบบาท
โย่
แม่น
โห
เพิ่นเว่าได้
เอามาใช้ของตู้จาน
คันว่า
เออ
คันรับคันว่าไปแล้วบอกประตูนี่เด้อมีผู้สนใจเพิ่นผู้สาวอ่องต้องว่าซั่นเพิ่นโทรมาใส่เมื่อวานนี่
ต้องก็ ต้องกำหารเอาเลยเนาะคำบาทหนึ่งสี่หมื่นบาท
คำสิบบาทกับเงินหมื่นหนึ่ง
คันสิบบาทเงินหมื่นหนึ่งเบิดเท่านั้นขาดตัวเอามา
อ่า
ป้
คันว่า
ใส่ใส่สาร
า
คันว่าคำมา
สารพัดเรียกเลย
คำบาทหนึ่งว่าฉันกับเงินหมื่นหนึ่งนั่นสิไปหมื่นนี้
โดยโดยโดย
บอกเราเด้อ
โดย
พอจารย์ว่าสิมาหมื่นคันคำบาทหนึ่งกับเงินหมื่นหนึ่งนะ
กับเงินหมื่นหนึ่ง
เออบ่ติดจักกีบ
เพิ่นว่า โอ้เพิ่นว่า
อืมคันว่าชำนั้นน่ะ
คำสิบบาทครับ เงินมือหนึ่งเท่านั้นขาดตัวเพิ่นว่า
โห
ป้าดโต
เมื่ออยู่ เมื่ออยู่ลาวน้ำเลยเพิ่นว่า
สิบบาทนะมันเท่าไรละบาทนี่
แม่นความแล้ว
อ้ายตัวเองว่า
บอกเราเนี่ยเด้อเอากิโลหนึ่งบ่ได้บ่
สิบบาทก็สี่แสนเลย
แต่มัน
สี่แสน
บอกลาบอกบอกลารถบอกลาตอนนี้รถเพราะ
สี่แสนปลายแล้ว
อ่า
ว่าตอนนี้สิลงคลิปไปแล้วเบิ่งเลยนี่ฮะ
ป้า
เพราะว่าเมื่อวานนี่
เตอ
บ่โอ้ยไผจะเอาได้เนาะว่ากัน
เมื่อวานนี่เพิ่นโทรมาถามเด้บอกมันผู้เฒ่าใจก้อนในเด้อมีผู้สาว
โดยโดย
เว่าเกินลายกับไผสิเอาได้ตู้
สนใจเพิ่นว่า
โอ้
จาน
ยเว้านะเว้า
เอา
อืม
เพราะว่า
มาเรื่องเพื่อบัด
คำสิบบาทนี่เงินเป็นเงินหลายเนาะ
โอ้เนาะตู้จานเนาะจะคิดว่าจังใดล่ะ
เอาแล้ว เอาก่อนติลูกอ้า
เสนอเลยเนาะบุลินกันเนาะ
อืม เออ
ให้เสนอ
บุลิ
ผู้เล่นก็เอา
วะนี่
นเสนอ
แม่นแม่น
ก่อนแล้ว
เลย
ยังกันนะบ่
หืม
ฮะ
โอ้ย
แม่นยังกันนะ
โอ้ยอย่าอย่าอวยมาทางนี้
ดีนะฮะสุพอจึงนั่นดอกนี่สบายดี
สบายดีสบายดี
นั่นแหละลูกหลาน
สุพอจึงว่ามันเถียงประตูเรื่อยแล้วหยามได้นี่ให้กินได้หยาม
แมนแมน อ้าว
เหนื่อย
คันเพิ่นบ่มีของดีไว้สิมาหาเพิ่นเนาะ
อ่า แม่นกินข้าวแล้วพ่อเฒ่า
โดย
เออเออ
มันกำลังมันฮ้อนได้มากันนี่น่ะ
สบายดีว่าลามาแต่ถึงแล้วเจ้านะ
เออป้าไปนี่สักหน่อย
อาสบาย ประมาณ
มันกินสักหน่อยจังกิน
อ่า
ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่ง
แต่ว่าตู้จานหิวข้าวก็
เดี๋ยวก็กลับแล้วเดี๋ยวก็
โย
ลิฟต์
กลับแล้ว
กลับแล้วเนาะ
ก็กินอยู่บ่ตู้จาน
ฮะ
ข่อยหากมาฮอด
ลิฟต์น่ะกินบ่
กินกินกินได้
เดี๋ยวก็กลับแล้ว
โอ้กี่ว่าบ่กิน
โดยโดย
กิน
ลิฟต์จีดอก
กินได้เบิด
อ่า ก็เลยบ่ได้เอาลิฟต์แล้วมา
บ่อย่าอย่า
เพิ่นว่าให้เจ้าไปหาไปเล่นน้ำอีกอยู่เด้
ไผ
อันเจดาว ชื่อในห้างเพิ่นไหนนี่
โอ
มองไปอัน้ เอานิ้วมือจุ่มซื้อกระแซบนะ
บ่
อ่านี่มือจุ่มนะ
โอ้ยว่าดอกน้อยไปกะ
มื้อหน้าน่ะพาเรามาเล่นน้ำในเด้อเพิ่นว่าถ้าเฮาก็ไปกินข้าวอยู่
อ่า
แว่ซื้ออันนี้พ่อจะเฮิงนะ
ร้านกินนี่นะ
สร้างบัตรแพรนะ
นะ
อาจารย์
แว่ซื้อขนมไข่พ่อจะเฮิง
เอออ่ะขอบใจเด้อ
ขนมบัตรเติมเงินเพิ่น
โดย
ขอบใจเด้ออัน
บัตรเติมเงินอยู่ในหันเด้อ
เออบอกอันทิดอองเด้อ
ว่า
กินแล้วบ่
เอออยู่
มีหยัง
ข้าว
ดีมีแฮง
คือแพ้บัตรคักแท้นี่
ยังกินแล้ว
เออ
ขูดควันให้เขาบอก
กินปลา
อืม
อืมกินปลา
ซื้อห่านซื้อลาบห่านผู้สาวมือผ่า
หมู่พวกเพิ่นมาหาแล้วว่า
อันนี้ได้ห้านั่น
เจดาว
อันเจดาวบ่
บอกพอตู้ก้อนออกมาลิ้นเด้อเราอะ
เอออ่ะขอบมุกขอบใจเด้อเจดาวเด้ออันนี้ก็ดีเออแต่ว่าลูกหลานมาเออเอาอัน อันนี้ละ
ประตูจาน
เฮ้ย
คักอลี
หอนทองบูด
วันนี้นะ
ฮะ
พากินแต่เอ็มลอย
จอกมือหอนทองบูดป้ากระเป๋าเบ่ง
เช้าเลยได้
แม่นบอกเฮ็ด
เลยนี่
เบ่งเบียงเงินมีแต่เงินไปพันกีบนี่
ทึม
มื้อนี้ได้เท่าไรแล้วมื้อนี้น่ะ
เอาตุจานเปิดมากินนี่ได้เท่าไรกินนี่
บ่ได้หลาย ฮะ
ได้แล้วบ่มื้อนี้หรือว่ายัง
ได้เท่าไรได้เท่าไรมัน ฮอดบ่สี่ล้านมื้อนี่
บ่นะเงินล้านปลายนั่นดอก
ซ้ำเมื่อวานนี่ โอ้มื้อนี้ได้ล้านปลายเมื่อวาน
โอ้ย
ๆเจาะเครื่อง
ได้สี่ล้านปลาย
เจาะเครื่องเครื่องเจาะ
อืม โอ้จ้าถูลูกหลานไอ้น้องมาช่วย ช่วยดอง
โดย
โอ้
ช่วยแม่นก่อน
ยังบ่ทันเอา
หมายมาสร้าง
บ่ทัน
พอสอน
ว่าแทบบาท
เอาช่วยแม่นก่อนจะว่าโอ้จ้าทุจะว่าให้หั่งให้มีให้กว้างให้
อ๋อ
มานำชื่อเสียงพอ
ขวางให้ผู้ ผู้เดียวเมียเมีย
พอตู้ได้นี่
ที่เพิ่นมานี่ก็มานำชื่อเสียงในประตูเอ้ย
เดียวนี่เด้อบ่ให้ผัวเดียวเมียสองเด้อ ฮะ
มานำชื่อเสียงเจ้าโด่งดังเมิดบ่มีไผบ่ฮู้จักเดี๋ยวนี้น่ะ
โอ้แน่นอนได้
จักเมิดเจ้าน่ะเลาะตลาดมีคนทักบ่วานนี่ฮ่าเน้นบ่
เออ ถามถามมันผิดวะ
ฮู้จักเมิดได้
อืม
ทั้งทักทั้งหยอก มือลูบค่ำมือค่ำอยู่เช้าก็ดิ
เห็นเห็นอยู่อัน
เนาะ
เห็นอยู่อันว่า
ลูกอยู่เช้า
โอ้ยมีแห้งเด้อวะ
อันที่น้องเห็นที่น้องเอาอารมณ์เพิ่นว่า มีแห้งเด้ตัวเองเอาเก่าที่ได้คนว่าผมบ่มีเนาะ
เออ
มีแห้งอย่างเด้ว่าผู้สาวบีบหลังนวดให้บ่วะ
เอ้ยลูบคำลูบคำ
เมื่อวานนี่คือว่าพาไปซื้อเสื้อบ่ชบเสื้อชบหยัง
ไปไปอยากชื่อเชื่อชื่อเชื่อน้ำเหล้าหั่นแหล้ว
อ
อื
ื
แล้วก็
มอืม
มเนาะ
ชุ่งตัวหนึ่งเชื่อตัวหนึ่งชื่อน้ำเหล้าหั่น
อืม
เชื่อเชื่อดำนะ
เพื่อจะได้ก็
เสียน้ำหมอบ่พ่อเฒ่า
เชื่อดำบ่บ่เชื่อน้ำเหล้าชื่อชื่อน้ำเหล้าน่ะเชื่อดำอันอันนี้แหละ
โอ
ดำ
้
ไม่เทกนี่แหละ
เสื้อดำถ้ามันนี่ผู้สาวผู้จะขายบัด
แต่งตัวรอ
หวายเจ้า เออหวาย
โยคนนี้เขาเขาหาเงินเนาะ
มีให้ยาวที่ยาวเนาะ
เขาก็ยังอยากขายให้เนาะ
แม่น
เอาแล้วเขาจะขายเขาก็เฮ็ดในนั้นแหละให้เจ้าขึ้นใจแม่นบ่
บ่ บาทลูกบาท
แฮงเว้าหวานบ่
เออเว้าหวานๆแน่
บาทลูกบ่ได้เฮ็ดนั่นคือเจ้าได้ประตูไว้เนาะที่น้องบาท
เอา
ทั่วไปบ่แม่นที่อยู่แบบคือกันประตูไปเนาะอันนี้โลดเฮาถามว่าขายบ่ขายบ่กะ
เว้าเนาะ
เอาพี่น้องเนาะมื้อนี้ตู้จานก็
เอ๊ะอะไรจ้ะ
เฉยอยู่
ได้เงินไปแล้ว
คอยลืมได้ว่านี่มัน
บ่ประตูไปโลดโอ้มีแฮงเด้หว่า
มันไปตัดขามัน
แม่นแม่น
มันยาวนั่นน่ะไปตัดปัดอันเช้าอันผู้ตัดให้นั่นเอาก็เดี๋ยวว่าเขาเอาเงินให้เจ้า อันอะตัดให้เจ้าบ่บ่แล้วว่ะอย่าดอกข่อยไม่แห้งแล้วเรารูปหลังข่อย
อ่า
ว่าฉันบ่ว่าข่อย
ว่าแต่
ข่อยขอรูปในกว่าเราอะ
ราคาตั้งกล้องบ่มีนะ
คันว่าสิอัน อันได้เงินคือเรานั่นเอ้า
ลืม
เจ้ามีแนวขายบ่บ่ไปแล้วแน่ก็เดี๋ยวว่ามีแนวขายคันขายเครื่องในได้หลายอีหลีได้ว่าขายให้ข่อยนี่
ป
ไม่ยังนอนเราว่าเครื่อง
ว้าโธ
าดเต่อ
ใน มันมีได้ว่าข่อยข่อยบอกเองดอกว่า
ไปซื้อเครื่องในพี่น้องเอ้ย
มันยังดีเราว่าเครื่องในเนี่ยเนาะเราว่าข่อยจะขายได้คันใดเงินหลายเรา โอ้ขายข่อยให้แล้วเป็นล้าน
ปา
โอ้ยเราอะบอกข่อยในกว่าเราว่าข่อยสิขายให้เจ้านี่อ่ะบอกบ่ได้ดอกกลางเวรนี่คันกลางคืนข่อยอยู่นี่ข่อยบอกเจ้าอ่ะเอ้าเจ้าบ่บอกกลางคืนเราอ่ะเอ้าของในนี้ก็บอกกลางเวรบ่ได้ได้ว่ะลักอายคน
ดเตอ โอน
แม่นหยังนี่
อืมเจ้า
หัวแล้วบัดนี้เพิ่นที่เป็นเพิ่นชอดหัวเมือ
สิขายเครื่องในให้
เอาขายเครื่องในแล้วข่อยบันทึกชื่อตัวนั้นได้
มาดิ
เนาะ
อ่า
เครื่องใน
เครื่องใน
ห่านเครื่อง
เครื่องในมันมันมันหยังตับไตเนาะ
โอ
ใช่
เออ
้เตอ
มามีไม่ใช่แหละ
เครื่องใน
โดย
เออ
บอก
เครื่องข้างใน
คันว่าใช่ว่าว่าขี้กระตือบัดบ่
นับข้างในแล้วเนาะ
เออทางใน
แม่นบัดนี้ มันบ่เป็นเครื่องในตัวนะ
กี้ว่าเสือฮัดเอิกอะนะพ่อเฒ่าเครื่องใน
โอ้ยอันนั้นมันเฉือนซ่อนใน
เอาจังแล้วก็ว่าเสือในเสือในว่ะ
บ่แล้ว มันเป็นแต่ละ
เครื่องใน
เอ่
แต่ละ
บ่แม่น
อ
อย่างเลย
เฉือนใน
อันนี้เครื่องในเนอะ
โอ้ยเครื่องในหายากได้เผื่อจะเอาออกได้
อืม
มื้ออื่นนี่นะได้ก็ไปเนาะมื้ออื่นนี่เนาะ
ว่าว่าแน่นั่นแหละ
อ่า
มื้อนี้เป็นยังค้าเนี่ยตู้จึงบ่ได้ไปมื้อนี้ตู้
มื้อนี้
ค่าทางเพิ่นมาเยี่ยมบ่มาดินบ่
โทรศัพท์
ฮะ
เอา
เห็นบ่นะหั่น
ฮะ
ไปไว้ในใส่อีก
คือว่าว่าวอยู่กิน
ไปใช้ดูจ้ะ
กินนี่คือจับอ้างหมู่เบิ่งอยู่ ผู้สาวงามเออหันนี่
หาดิโอ้ย
อัน มันบ่แม่นหยังดอกว่าว่าสิไปบืนหักแต่ว่าค่อยพังอันผู้ชาวเว้ามาก่อน
แม่นนั่นแหละ
ถ้าว่าผู้ชาวบ่ได้ได้ความตอบบ่ไป
ตู้จาน
แม่น
เอาคำตอบคักๆให้
แมน
เออเอาข้อมูลคักๆซะก่อน
ชัดเจนนะตู้จานแม่น
เพราะว่าบ่แมนใกล้เนาะตุ
ถ้าค่อยไปนี่บ่ให้ผิดเสียเวลาค่อยบ่
เพราะฉะนั้นเจ้าสิขึ้นไป
เออ
เสียเวลาซื้อให้ผิดหวังหลายเทื่อเลย
เสียเที่ยวเสียเวลา
เออ
ต้องเว่ากับผู้สาวก่อนเห็นว่ากัน
ว้าว
อันนั้นแหละจังว่า
ผิดหวังเลยเป็นที่แล้วแบบนี้
แม่น
มีแต่ว่าคนนอกให้ไปให้ไปเลยไปโลดเออ
หลาย
เออ
อืม
หลายเทื่อก็หลาบแล้วแบบนี้เนาะ
เออเออ มาเด้อมาเด้อละบัดค่อยไปแล้วบัดบ่เว้าชาแนวนั้นนั่นโธ่
ถือก็
เริ่มแล้วผู้ให้เราปิดตอนไหน
ตุจานปิดตู้ให้แต่บ่อนุญาตบัตรคำ
ปิดเบิดมืดเด้นั่นน่ะ
ปิดบ่บ่เห็นนะ
มืด
บอก
อืม
ถ้าว่าครอบครัวพี่น้องอ่า
เมื่อวานแล้วเนาะ
มันมืดในได้นี่นะ
อย่าได้อยากได้
ถ้าตอนนั้นมันส่องได้แสง
ต้องไขทางนี้ไขทางนี้
ดูถูก
อืม
มอง
สอนๆกันอยู่
ข้าม
ผู้สาวแอดมาหาเพิ่นหลายได้คือบ่กดหับให้เราแหน่
กับ อ่าเลย
ฮะ
ทุก
ทางมาแต่พื้นแต่พืด
กติ
เออต้อง
มีกะ
เอาหลายใจใจได้
โอ้ยว้าว
น้อง มี
เขามาหา
หับหลาย
มีน้องบาง
เราเขาก็
หับหลายหับบ่ได้เด้
คน
โอเคนะพี่น้อง
ถึงจะบ่
หับเทื่อละคนอย่างสิบ่รอดเลยอยู่ครับหลายคนจะ
ร่ำรวย บ่มีเงิน
โจมตีนำแน่บ่
ไปน้ำยาเลย
มีแต่ทหาร
ทำช่วยเหลือ
จูบน้ำนี้
ทีแรกว่าจะขึ้นห้าเช้าอยู่
อ่าเขากะ
อ่าปากซัน
ทำ เท
สุดท้ายแล้วเพิ่นก็บ่ขึ้นมาทำ
เพื่อแห้งช่วย
เมื่อป้าก็เด้อบัดนี้ตู้ก่อนเด้อ
สวดมนต์บ่เนี่ย
ว้าวนะ
เชิงเขากะช่วยได้ตาม
เอาไปหาลูกสามโมง
ความ
เอาเฮียน
สามารถที่เขามี เขาเว่าอย่างอันนี้บอก
อ่านให้แน่บอกแอน
อ่าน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 แล้วแปลให้ฟังหน่อย
อ่านให้แน่
อ่านในกระบอกความหมายให้ฟัง
คำว่าครอบครัวพี่น้อง
อย่าได้มองขาดกัน
อย่าได้
ว่าง่ายๆกะ
ถูกมองข้ามกัน
พอไปพอไปอ่านรถเพิ่นไป
เขาเขาว่าอะไรแปลว่าอะไรนี่นะเขาว่า.
เอาบัตร